ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ ก็ วันนี้ปีใหม่ไทยครับ วันนี้วันสงกรานต์นะครับ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับ ระมัดระวังโควิดด้วยนะครับ ไปไหนก็ใส่หน้ากากนะครับ ใส่แมสนะครับ แล้วก็ สัมผัสอะไรก็ล้างมือด้วยนะครับ ใส่เจล ใช้เจลใช้แอลกอฮอล์นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับผม ขอให้ปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็เรามาต่อตัวที่3นะครับ <coughs> วันนี้เราจะคุยกัน7รุ่นนี้นะครับ มีดพับตัวที่3นะครับ ก็ เป็นโคลัมเบียฟูจันเจียหมาป่าโลโก้หันข้างนะครับ รุ่น B3154 นะครับ B3154 นะครับ ก็ใบเขาก็จะมีลายนะครับ ทรงตามนี้นะครับ ด้ามก็จะมีเหล็กบนล่างนะครับ เป็นล็อกหลังนะครับ ไม้ก็เช่นเคยครับ เป็นไม้เนื้อแดงมีลายนะครับผม ไม่ได้ระบุว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับ ท้ายก็สวยนะครับ จับดีน้ำหนักดีนะครับผม ใบก็ใหญ่กำลังดีนะครับ ก็ ขนาดกลางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง ตัดให้ดูนะครับ เป็น Stainless Steel 7CR13 นะครับผม 7CR13 นะครับ เดี๋ยวเราลองตัดกันดูนะครับ ขอใส่ถุงมือแป๊บนึงครับ ก็เช่นเคยครับ เบลใยผ้าเคลือบพลาสติกนะครับ แข็งๆนะครับผม อันนี้ใบมันก็จะอ้วนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ กดเฉือนปาดนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ผ่านนะครับ ก็ทำให้ดูไวๆครับ ท่านจะได้ไม่เบื่อนะครับ ก็ทำแค่ครั้งเดียวก็พอละ ครับผม ส่วนใหญ่โคลัมเบียมันก็คมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องยาวนิดนึง ใบมันค่อนข้างจะกว้างนะครับ อันนี้เป็นใยผ้านะครับ เบลใยผ้าเหนียวๆนะครับ จะตึงขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับ ใบมันเริ่มกว้างนะครับ การปาดเฉือนอะไรมันก็จะต้องใช้แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ขนาดใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เรา ตัวใบเรียวแหลมแล้วนะครับ ใบมันก็จะป้านขึ้นนะครับ ต่อไปกระดาษนะครับผม โอเค คมนะครับ เอาพอประมาณพอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ มันคมอยู่แล้วครับ มีดโคลัมเบียนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกเล่มคมนะครับ น้อยมากครับที่จะเจอไม่คมเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามันไม่คมจริงๆเนี่ยผมก็จะรับเพิ่มให้ปัดเงาให้นะครับ ถ้ามีรอย ริ้วรอยเนี่ยผมก็จะ ส่วนใหญ่ผมก็จะปัดให้ใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่คมผมก็จะ ถามก่อนว่าจะเอาคมไหม ถ้าต้องการคมมากกว่านี้เนี่ยผมก็จะ รับคมให้เพิ่มให้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ความยาวใบ เมื่อกี้ใบเป็น stainless steel 7CR13 นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 7CR13 นะครับของโคลัมเบีย ไม้เมื่อกี้บอกไปแล้วเป็นไม้ลายเนื้อแดงนะครับผม ไม่ได้ระบุว่าเป็นไม้ชนิดใดนะครับ ส่วนความยาวใบ 95 มิลนะครับ ก็คือ 9 เซนครึ่ง ด้ามยาว 115 ก็คือ 11 เซนครึ่งนะครับผม ความหนาใบ ก็คือสันใบนะครับ 3 มิลนะครับผม โอเค ระบบล็อกเป็นระบบล็อกหลังนะครับ ก็เช่นเคยครับ มันก็จะเด้งๆขึ้นมานะครับ ปลดล็อกตรงโคนใบนะครับ มันก็จะพับลงมาได้ ใช้ 2 มือนะครับ พอลงมาปุ๊บก็อย่างนี้นะครับ ต้องใช้ 2 มือนะครับผม พอพับแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็พกจริงๆ ถ้าพกในก็ โผล่มาประมาณนี้นะครับผม ครับผม เปิดก็ 2 มือนะครับ ให้มันล็อกกรึบ ตอนมันเราง้างใบออกเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมานะครับ พอจะสุดปุ๊บ มันก็จะตบเข้าล็อกมัน ล็อกโคนใบให้ใบมันคงที่นะครับ แข็งแรงนะครับผม ล็อกหลังแบบนี้เนี่ย ยันกันเต็มที่เลยนะครับ เส้นข้างหลังเนี่ยนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม พอ ออกพอกดปุ๊บ อันนี้มันเด้งขึ้นมา ตัวนี้นะครับ เด้งขึ้นมาแล้วก็ลงนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะลื่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทรงสวยนะครับ รุ่น B3154 นะครับผม สวยนะครับกำลังเหมาะมือเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมีลงที่ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็ลงขายอยู่แล้วที่ Shopee นะครับ ทั้ง 3 ช่องทางเนี่ยสงสัยตรงไหนตรงไหนไม่ละเอียดจะให้ถ่ายรูปเพิ่ม หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมยินดีที่จะบริการให้นะครับผม ส่วนอย่างอื่น ก็ YouTube เนี่ยจะฝากรบกวนช่วย กด ไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดติดตามคือ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าท่าน Subscribe เนี่ยพอผมลงคลิปใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไป ข้อความไปบอกว่าของธาราธรเนี่ย มีคลิปใหม่มาแล้วนะ จะเข้าไปดูไหมอารมณ์ประมาณนั้นถ้าท่านกดเข้าดูก็ จะได้ติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆตลอดเวลานะครับ จะได้ทันเหตุการณ์นะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ